สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ได้มารับซื้อผลผลิตโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน สวนของท่านรองสมบัติกลิ่นผา ที่อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี และตรงนี้เป็นผลโกโก้สุกที่ น้องสาวของคุณท่านรองสมบัติกลิ่นผา ได้เก็บไว้ เพื่อเตรียมที่จะให้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด รับไปเพื่อส่งมอบให้กับบริษัทมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตจำกัด จะเห็นว่าผลสุกผลโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน สวนท่านรองสมบัติกลิ่นผาซึ่งปลูกไว้ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ผลใหญ่ผลสมบูรณ์ดีมากนะครับนี่ฮะจะเป็นเห็นว่าผลสีเหลืองสวยงามมากนะครับนี่เป็นผลใหญ่ สวยงามนะครับนี่ฮะ นี่ครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับอันนี้เป็นผลสุกผลสดโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน สวนท่านรองสมบัติกลิ่นผา ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับนี่ฮะที่กองตรงนี้และจะเห็นว่าที่เก็บใส่ถุงไว้ก็มี อยู่หลายถุงนี่ฮะในถุงนี้ก็จะมีผลสุกผลใหญ่แบบนี้ฮะสีเหลือง ถุงนี้นะครับ ก็ ผลใหญ่ ยาวนะครับนี่เป็นผลโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ที่น้องสาวท่านรองสมบัติกลิ่นผาได้เก็บไว้นะครับวันนี้ท่าน ไม่ได้มาที่สวนนะครับนี่ฮะบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดก็มารับซื้อ ผลผลิตผลสุกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน แบบนี้เลยนะฮะ ผลสุกสีเหลืองสวยงามสมบูรณ์มาก สวนตรงนี้เป็นสวนเล็กที่ท่านรองสมบัติกลิ่นผาได้ปลูกไว้ที่อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีภาพรวมสวนโดยทั่วไปเรามองไปก็จะเห็น ต้นโกโก้พันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ที่มีผลผลิต อยู่ เกือบทุกต้นและ การตัดแต่งกิ่งตัดแต่งทรงพุ่มท่านรองสมบัติเองบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาและก็สุขภาพท่านไม่ค่อยดีเลยยกให้น้องสาวมาดูแลต่อนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่า ต้นโกโก้ที่ท่านรองสมบัติกลิ่นผาได้ปลูกไว้ตั้งแต่ปีหกหนึ่งก็ติดดอกออกผล นะผลใหญ่ผลดกแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ โกโก้พันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เป็นสายพันธุ์ที่ อาจารย์ดรสารละอองศรีเป็นผู้วิจัยสายพันธุ์ และ เกษตรกรได้ปลูกกันมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง หกสอง ในเขตจังหวัดภาคกลางนี่ก็จะให้เห็น นี่ฮะลูกแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ผลสีม่วงนี่ครับผลสีม่วงครับนี่ฮะ นี่ครับมองขึ้นไปข้างบน จะเห็นว่าลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน สวนท่านรองสมบัติกลิ่นผาที่อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี นะครับติดออกมาเป็นแบบนี้เลยสวยงามครับและกิ่งก้านของใบของกิ่งโกโก้อาจจะ รกนิดนึงเพราะว่าท่านรองสมบัติกลิ่นผาเองท่านบอกว่าสุขภาพไม่ดี และให้น้องสาวมาดูแลต่อเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ การปลูกโกโก้ไม่ใช่เรื่องยากโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจ เรามีพื้นที่ตรงไหนที่เป็นที่ว่างหรือว่าเป็นสวนเก่าๆ ที่มีไม้ ผลหรือว่าเป็นพืชหลักอยู่แล้วเราก็นำโกโก้พันธุ์ ไอ เอ็ม วัน มาปลูกผสมผสานเพื่อ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพื้นที่ ทำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น จากพืชหลักแล้วก็ได้เป็น โกโก้เป็นรายได้อีกทางหนึ่งโกโก้จะออกติดดอกออกผลหลังการปลูกปีที่ สองถึงสาม และเก็บผลผลิตทุกเดือน อายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน สามสิบถึงสี่สิบ ปี ก็เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกรสำหรับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด เป็นบริษัทตัวกลางของมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตเป็นฝ่ายส่งเสริมติดตามดูแลและรับซื้อผลผลิตคืนเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตที่เชียงใหม่ ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็น โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เพราะเป็นโกโก้หอมเป็นรุ่นที่หนึ่ง เป็นโกโก้ที่มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาด หลายกลุ่มหลายบริษัทที่เปิดขึ้นมาแล้วส่งเสริมปลูกแล้วไม่รับซื้อเพราะว่าโกโก้เป็นสายพันธุ์ที่ตลาดไม่ต้องการ ไม่มีโรงงานแปรรูปและไม่มีตลาดดังนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกร เจ พี วาย ส่งเสริมปลูกจริง รับซื้อผลผลิตจริงไม่ทิ้งเกษตรกรต้องกราบขอบพระคุณท่านรองสมบัติกลิ่นผาและพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสำหรับวันนี้ ต้อง ขอขอบพระคุณและให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ